ผักเสี้ยนมีหลายชนิด ให้สังเกตดูดอกนะ เดี๋ยวจะให้ดู อยู่ที่เห็นยังมีอยู่สองชนิด คือดอกสีม่วง เขาเรียกว่าผักเสี้ยนขนมีเยอะ ดอกสีเหลืองนี่เขาเรียกผักเสี้ยนผี มันเป็นยาแก้เจ็บขาเจ็บแข้ง แล้วผักเสี้ยนบ้านที่เอามาดองมันเป็นดอกสีขาว เนี่ยจำไว้ ดอกสีเหลืองนี่จะมีน้อยหน่อย ดอกสีม่วงกับสีขาวมีเยอะ ดอกสีขาวผักเสี้ยนบ้านเอามาดอง กินกับน้ำพริก ดอกสีม่วงนี่เขาเรียกผักเสี้ยนขนหรือผักเสี้ยนเนี่ย แล้วก็ดอกสีเหลืองๆเนี่ย สีเหลืองเขาเรียกว่าผักเสี้ยนผีเป็นยา เขามาทำยาแก้เจ็บขาเจ็บแข้ง ให้จำสูตรเอาไว้